สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันในรายการพระพรยามเช้า รายการของคริสตจักรสัมพันธ์คลองหลวงนะคะที่เราจะเรียนรู้พระวจนะไปด้วยกันพระธรรมในวันนี้นะคะผู้วินิจฉัยบทที่3ข้อ31
ภายหลังเอฮูดมีชัมกา บุตรอานาคผู้ใช้ประตักฆ่าคนฟิลิสเตียเสีย600คน ท่านก็เป็นผู้ช่วยกู้อิสราเอลด้วย
ค่ะพี่น้องคะผู้วินิจฉัยบทที่3ข้อ31เนี่ยพูดถึงผู้วินิจฉัยที่ชื่อชัมกานะคะที่ใช้ประตักช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลนะคะก็จะให้หัวเรื่องว่าชัมกาใช้ประตักช่วยกู้ชัมกาใช้ประตักช่วยกู้นะคะในข้อ31ภายหลังเอฮูดมีชัมกาบุตรอานาถผู้ใช้ประตักฆ่าคนฟิลิสเตียเสีย600คนท่านก็เป็นผู้ช่วยกู้อิสราเอลด้วยเห็นไหมคะแค่ข้อเดียวนะคะพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่3ข้อ31แค่ข้อเดียวพูดถึงชีวิตของท่านนะคะแล้วก็ยังใช้คำว่าผู้ช่วยกู้อิสราเอลด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีชื่อนี้ ในท่ามกลางผู้วินิจฉัยนะคะการช่วยกู้ของชัมกาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นหลังจากการช่วยกู้ของเอฮูดที่เป็นผู้วินิจฉัยคนที่2ก่อนที่การเสียชีวิตของท่านเนี่ยในบทที่4ข้อ1นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นว่า ชัมกาเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ผู้วินิจฉัยของชัมกาเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่ผู้วินิจฉัยเอฮูดจะเสียชีวิตนะคะชัมกาเป็นชื่อของชาวฮูเรียน แต่ก็อาจไม่ได้หมายความว่า ท่านไม่ใช่อิสราเอลนะคะแต่อาจจะเป็นแค่ว่าชื่อของชาวฮูเรียนเนี่ยมีอิทธิพลต่อพ่อแม่ของท่าน ก็ได้ตั้งชื่อให้เป็นท่านนะคะ ประวัติที่บันทึกไว้ก็มีเพียงแต่ว่าท่านเนี่ยใช้ประตักในการ ฆ่าชาวฟิลิสเตีย600คนนะคะ เราไม่ทราบว่าการที่ใช้อาวุธประตักเนี่ย เป็นครั้งเดียวแล้วก็ฆ่าคน600คนหรือว่าตลอดชีวิตของท่านในการค่อยๆฆ่าชาวฟิลิสเตีย600คนด้วยประตักนะคะประตักก็เป็นอาวุธที่เหมือนกับว่าเป็นไม้เท้าที่มีด้านหนึ่งเนี่ยเป็นด้านที่มีเหล็กแหลมที่ปลายข้างหนึ่งนะคะมีความยาวประมาณ 8-10 ฟุตหรือประมาณ2เมตรกว่าถึง3เมตรนะคะมีไว้สำหรับต้อนสัตว์แล้วก็ด้านที่มีความคมนั้นเนี่ยก็คล้ายสิ่วเอาไว้ทำความสะอาด คันไถนะคะ ลักษณะพิเศษของผู้วินิจฉัยเนี่ยก็มีลักษณะพิเศษถึง 6 ประการนะคะพี่น้องก็คือเป็นการบันทึกเหตุการณ์ความสับสนวุ่นวาย ในประวัติศาสตร์ของชาวอิสราเอลนะคะในช่วงระยะเวลาในการยึดครองปาเลสไตน์และการเริ่มต้นระบอบราชาธิปไตยนะคะลักษณะพิเศษที่2ก็คือเน้นความจริงง่ายๆว่าแต่ลึกซึ้งในเรื่องว่า1เนี่ยการเป็นประชากรของพระเจ้าก็หมายความว่าพระเจ้าต้องเป็นกษัตริย์และเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของประชากรของพระองค์นะคะบาป 2บาปเป็นหายนะสำหรับประชาชนของพระองค์เสมอ แล้วก็3เมื่อประชากรของพระเจ้าถ่อมใจลงอธิษฐานและหันจากความชั่วของเขาเนี่ยพระเจ้าก็จะทรงฟังจากฟ้าสวรรค์และก็จะรักษาแผ่นดินของพวกเขานะคะ ลักษณะพิเศษที่อย่างที่3เนี่ยเน้นย้ำว่าเมื่อใดก็ตามที่อิสราเอลหลงไปจากความเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาภายใต้ความเป็นกษัตริย์ของพระเจ้าชนชาติก็ถลำเข้าไปในวัฏจักรแห่งความวุ่นวายในฝ่ายวิญญาณแล้วก็ด้านศีลธรรมและสังคมนะคะซึ่งส่งผลให้ต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบนะคะต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ จะเป็นคำที่นิยมเป็นคำที่เราจะเห็นว่าเป็น ลักษณะของพระธรรมผู้วินิจฉัยจริงๆว่าชนชาติอิสราเอลเป็นแบบนี้นะคะลักษณะพิเศษของพระธรรมวินิจฉัยผู้วินิจฉัยนะคะในข้อ4เปิดเผยรูปแบบที่มักจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะในประวัติศาสตร์ของประชากรของพระเจ้าภายใต้พันธสัญญาทั้งสองนะคะอย่างเช่นนอกจากประชากรเนี่ย จะอุทิศถวายทั้งสิ้นด้วยการเชื่อฟัง อันเกิดจากความรักและความเพียรในการที่จะระมัดระวังฝ่ายวิญญาณก็จะทำให้ใจของพวกเขานั้นไม่แข็งกระด้างแล้วก็จะตอบสนองพระเจ้าอย่างดีแล้วซึ่งนำไปไม่ได้นำให้ไปสู่การถดถอยหรือการละทิ้งในความเชื่อนะคะพระเจ้าเนี่ยทรงอดทนต่อประชากรของพระองค์ทุกครั้งที่ประชากรของพระองค์ร้องทูลด้วยการกลับใจพระองค์ก็จะทรงเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขาให้กลับคืนสู่สภาพโดยการจัดการให้มีบางคนที่ได้รับการเจิมจากพระวิญญาณ และได้รับอำนาจในการช่วยกู้พวกเขาจากการพิพากษาลงโทษบาป แล้วก็ผู้นำเหล่านั้นที่ได้รับการเจิมเนี่ยผู้ซึ่งที่พระเจ้าทรงใช้ให้ไปช่วยชาวอิสราเอลจากประชากรในโลกที่ชั่วร้ายที่โหดร้ายเนี่ยเขาอาจจะผู้ที่รับการเจิมนั้นอาจจะเสื่อมถอยเพราะขาดความถ่อมใจหรือขาดลักษณะนิสัยหรือความชอบธรรมนะคะลักษณะพิเศษอย่างที่5ของพระธรรมผู้วินิจฉัยเนี่ยวัฏจักร6ครั้งใหญ่ในพระธรรมเล่มนี้เกี่ยวข้องกับการที่การละทิ้งความเชื่อการที่ถูกกดขี่ข่มเหงความทุกข์ยากการช่วยกู้ทุกสิ่งเริ่มต้นด้วยลักษณะเดียวกันนะคะที่คนอิสราเอลทำชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์ ลักษณะพิเศษอย่างที่ 6 ของพระธรรมผู้วินิจฉัยเนี่ย ได้เปิดเผยว่าพระเจ้าให้ประชาชาติต่างๆที่ชั่ว กว่าประชากรของพระองค์มาลงโทษพวกเขานะคะและนำพวกเขาเนี่ยกลับ สู่การกลับใจและการฟื้นฟู นี่เป็นการแทรกแซงอย่างเดียวที่พระเจ้าใช้เท่านั้นในการที่จะช่วยอิสราเอลนะคะไม่ให้ถูกศาสนาคนนอกศาสนาที่อยู่ล้อมรอบเขาดูดซับเข้าไปนะคะพี่น้อง ชัมกาเป็นผู้ที่ใช้ประตักใน การช่วยกู้อิสราเอลแล้วเขาก็เป็นผู้วินิจฉัยด้วยเนี่ย บางที ดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีชื่อมีแค่ข้อเดียวแต่ท่านก็ถือว่าเป็นผู้วินิจฉัยเป็นผู้ที่ พิพากษานะคะทำหน้าที่พิพากษาแล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำดูเหมือนว่าในชีวิตเราก็เหมือนกันบางทีเราอาจจะเหมือนไม่มีแทบจะไม่มีชื่อในการรับใช้พระเจ้านะคะอาจจะอยู่ในส่วนที่เหมือน ไม่มีใครเห็นหรือว่าไม่มีใครพูดถึงบ่อยนักแต่มีความสำคัญโดยเฉพาะในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะ และโดยเฉพาะชัมกาที่ท่านใช้ประตักดูเหมือนเป็นอาวุธที่ไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้เป็นอาวุธที่เหมือนสุดยอดอะไรเนี้ยในการที่จะ ช่วยกู้ชนชาติของพระเจ้าแต่ก็พระเจ้าก็ใช้ท่านและท่านก็ใช้ประตักที่ก็ใช้ในการเกษตรมา ช่วยกู้ชาวอิสราเอลแล้วก็ฆ่าคนฟิลิสเตียหรือคนปาเลสไตน์เนี่ยถึง600คนนะคะเหมือนพี่น้องเหมือนตัวพวกเรานะคะในการที่เราจะรับใช้พระเจ้านั้นจะมีชื่อ เรียกขานบ่อยใครจะรู้จักเป็นที่นับหน้าถือตาก็ตามหรือว่าไม่มีใครรู้จักเลยไม่เคยมีใครเรียกเราไม่มีใครรู้จักชื่อเราเลยก็ตามแต่ว่าพระเจ้าทรงใช้เรานั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะพี่น้องการที่เรามีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วเราจะเห็นว่าผู้วินิจฉัยพระธรรมผู้วินิจฉัยนั้นทำให้เห็นถึงวัฏจักรแห่งความบาปของมนุษย์ฉะนั้นเราเองนะคะในการที่เราจะระมัดระวังชีวิตไม่เป็นเหมือนชาวอิสราเอลประชากรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักและหวงแหนแต่เขาทำบาปไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่รักษาบัญญัติ ที่โมเสสได้สั่งไว้นะคะแล้วก็ไม่ได้รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดนะคะ ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องใจของเราด้วยความเชื่อของเรานั้นที่จะต้องเชื่อและยึดมั่นและเชื่อในพระเจ้าพระยาเวห์พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์เดียวนั้นนะคะที่พระองค์ทรงรักเราและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้พระองค์เดียว นะคะและพระเจ้าของเราคือพระเจ้าองค์ตรีเอกานุภาพนะคะที่มีพระบิดาคือพระยาเวห์แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเป็นองค์ตรีเอกานุภาพที่เป็นพระเจ้าของเราเราเชื่อเช่นนั้นและเราจะยึดมั่นในความรักที่มีต่อพระองค์สัตย์ซื่อต่อพระองค์นะคะไม่เป็นเหมือนชาวอิสราเอลในบริบทของพระธรรมผู้วินิจฉัยนะคะหรือว่าทุกยุคทุกสมัยที่ผู้เชื่อหรือประชากรของพระเจ้านั้นมักจะกบฏต่อพระองค์แล้วก็ไปไหว้รูปเคารพไปล่วงประเวณีนะคะแล้วก็เมื่อเขาตกอยู่ในความบาปต้องทนทุกข์ถูกกดขี่ข่มเหงใช่ไหมคะในบริบทตอนนี้ก็คือจากชาวฟิลิสเตียนะคะพี่น้องเราอย่าให้เราต้องตกอยู่ในความบาปและถูกกดขี่ ที่พระเจ้าจะต้องอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเราเพื่อที่จะสอนเราเพื่อที่จะนำเราฟื้นฟูเรากลับมาหาพระองค์แล้วก็ทำให้แผ่นดินของเราทำให้ชีวิตของเราได้รับการรักษากลับมาเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องคะให้เราระมัดระวังชีวิตและให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะสาธุการพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมผู้วินิจฉัยในพระธรรม บทที่3ข้อ31ถึงแม้ว่าท่านชัมกาจะเป็นผู้วินิจฉัยและมีชื่อมีเรื่องราวแค่หนึ่งข้อแต่ท่านก็เป็นผู้วินิจฉัยด้วยและเหมือนชีวิตของเราทุกคนที่เราจะรับใช้พระเจ้าจะมีหน้ามีตาจะมีชื่อเสียงจะมีใครเรียกขานเราหรือไม่มีเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรา จะเป็นผู้ที่มีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและสัตย์ซื่อในความรักที่มีต่อพระองค์และเป็นผู้ที่รักพระองค์อย่างแท้จริงไม่ทิ้งความเชื่อไม่หันไปทางซ้ายหรือทางขวาแต่จะเดินตรงไปในการปฏิบัติรับใช้พระองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระองค์เดียวขอบพระคุณพระเจ้าขอให้เราเป็น ผู้ที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์รักพระองค์ขอบคุณพระเจ้ากราบทูลพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน